ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมครับ ไม่ได้มาจากหูฟังหรือลำโพงที่ไหนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามาจากแว่นกันแดดอันนี้ เป็นแว่นกันแดด Marvel The Avenger รุ่น QS-G01 ไม่เพียงแค่สามารถใส่กันแดดได้เท่านั้น แต่สามารถใส่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้ครบ เพราะเขามาพร้อมกับลำโพงบลูทูธ built-in ทั้งสองข้างตรงนี้ ตรงที่ขาจะสกรีน Stark Industry แล้วก็อีกข้างหนึ่งจะเป็นลายเซ็นของโทนี่สตาร์คเท่มากๆ และรุ่นนี้นะครับเขาจะมากับบลูทูธเวอร์ชัน5.4 ที่จะมีความเสถียรในการเชื่อมต่อมากกว่ารุ่นก่อนๆ แบตเตอรี่โหมด standby อยู่นานได้ 10 วัน สามารถดูหนังฟังเพลงได้ 7-8 ชั่วโมง ระดับกันน้ำ IPX4 ป้องกันเหงื่อละอองน้ำละอองฝนได้แบบสบายๆ น้ำหนักเบาแค่ 43 กรัม ไม่กดดั้งแล้วก็ขาแว่นไม่หนีบตรงขมับ ในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานใช้งานยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
กล่องเท่มากเหมือนส่งมาจาก Stark Industry จริง ๆ เลย เปิดกล่องออกมาอย่างแรกก็จะเจอการ์ดและตัวแว่นกันแดดที่ขาจะสกรีน
และ
Stark Industry แล้วก็อีกข้างจะสกรีนลายเซ็นของโทนี่สตาร์กปุ่มกดและตำแหน่งชาร์จอยู่ด้านล่าง ในกล่องเล็กที่ให้มาก็จะเป็นสายชาร์จ ผ้าเช็ดเลนส์และก็คู่มือการใช้งานสายชาร์จที่ให้มาก็จะเป็นแบบหัวแม่เหล็กทั้งสองข้างปลายอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น
สาย และ
USB ใช้เสียบกับอะแดปเตอร์พับขาแว่นเขาทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวแข็งแรงไม่ก๊องแก๊ง
บาน ตำแหน่ง
ลำโพงก็จะอยู่ที่ปลายขาเว้าทั้งสองข้างคุณสมบัติเด่นอีกข้อก็คือเลนส์ตัวนี้สามารถป้องกันรังสี
และ
UV และแสงสีฟ้าจากแสงแดดได้ดูฟังก์ชันการใช้งานกันบ้าง
มาดู
ฟังก์ชันแรกกดปุ่ม 1 ครั้งซ้ายหรือด้านขวาก็ได้จะเป็นการหยุดหรือเล่นต่อวิดีโอฟังก์ชันที่
ด้าน ฟังก์ชัน
2 กดติดต่อกัน 2 ครั้งด้านขวาจะเป็นการเพิ่มเสียงและถ้ากดติดต่อกัน
และ
2 ครั้งด้านซ้ายจะเป็นการลดเสียง และฟังก์ชันที่ 3 กด 3 ครั้งด้านขวาจะเป็นการเล่นวิดีโอถัดไป 3 ครั้งด้านซ้ายจะเป็นเล่นวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยว่าคุณภาพของลำโพงชุดนี้ชัดใสเคลียร์มากๆ
กดเหมือนกัน บอก รูปทรงแว่นเป็นแบบยูนิเซ็กซ์สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเข้าได้กับทุกรูปหน้า สมัยนี้แว่นกันแดดมีไว้กันแดดอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต้องดูหนังฟังเพลง entertain ได้ด้วย ใครจะตามเดี๋ยวจุ๊บจะทิ้งพิกัดไว้ให้ด้านล่างที่เดิมนะ